กราบสวัสดีครับผม สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ได้แนวกินมาแบบแปลกแหวกใหม่ครับพี่น้อง โอ้โหย นี่มันคือหอยเลื้อยนะครับ ภาษาภาคกลางน่าจะเป็นหอยเลื้อย แต่ภาษาอีสานเอิ้นว่าหอยเดือย หอยเดื่อ หอยเดื่อ หอยเลื้อย อิหยังประมาณนี้แหละ อันมันขมดีซั่นดอก อันผู้เฒ่านี่สิมักกินของขมตั๊ว <laughs> อันคันเด็กน้อยก็มักกินนม บางเทื่อผู้เฒ่าก็อยากกินอยู่คือกัน นมก็ได้เนาะ เอ้า มื้อนี้ได้แนวกินแซ่บๆ มีทั้งหอยเดื่อแล้วก็ป่นปลาดุก พี่น้อง ป่นปลาดุก อ้าว น้ำจิ้มหอยเดื่อ มาอยู่ใกล้ๆ เบิ่งก่อนดู กินไปทั้งกันกับ กินหอยกับป่นปลาดุก ปลาดุกนาเด้อครับพี่น้องเด้อ ปลาดุกนา ซื้อมาจากปู๊นเลยพยัคฆ์มานิดหนึ่งครับพี่น้อง อยู่หั่นปลาดุกปลาค่อโตส่ำแขนนี่ครับพี่น้อง โลละ 100 บาท โอ้ย ผู้ข้าวาดศิลป์ผู้กินเก่งมักหลายก็เลยซื้อมา เลยซื้อทั้งปลาดุกมาพร้อม ลาวเอาผักสะเดามานำครับพี่น้อง เบิ่งพุ้น โอ้ย คักหลาย <laughs> พุ้นนะพี่น้อง เบิ่งเด้อ นี่สะเดา นี่คือสะเดาเด้อพี่น้องเด้อ สะเดาขม มันก็บ่ขมหลายดอก พอดี เข้ากันนี่ละกับอันหอยขมหอยเดื่อนี่ <laughs> คักคักคัก กินเบิ่งกันนะ พี่น้องอยู่ไสกะหาแนวกินหาข้าวหาน้ำมากิน นั่งกินพร้อมกัน เบิ่งผู้ข้าวาดศิลป์ผู้กินเก่ง ขอบพระคุณหลายๆ ผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ได้ ขอให้รวยๆ เด้อครับพี่น้องเด้อครับ มื้อสองมื้อนี่ อ่ะ รางวัลใหญ่ใกล้สิมา ขอให้มีแต่ความเฮงๆ หมานๆ กันครับพี่น้อง มากินนำกันเลยครับพี่น้อง อ่ะ อันชิมตัวใดก่อนละบัดนี้ ใส่ละ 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 เอ้ เขามีอันนี้อยู่นี่ เอามาเสียบ <laughs> ไม้จิ้มฟันยักษ์ครับพี่น้อง ไม้เสียบลูกชิ้น มันกินดี นี่ โอ้ มันคือหลุบเข้าไปในคักแท้บัดนี้ โอ้ ปาดโธ่ อยู่ในพุ้นตัวนี้ มันออกขมๆ หวานๆ บางอันก็สิบ่ค่อยมีขี้ปานใด เบิ่งกัน โอ้ย หอมหอมหอม หอยเดื่อ หอยเดื่อ ลองจิ้มเบิ่งกันนะ บาดนี้ แซ่บ เอาขี้มันออกเด้อพี่น้องเด้อ คันสิกิน จริงๆ มักอยู่ได้ ขี้มันขมดีหั้นนะ แต่ว่ามันหย่ำบ่ถนัดว่ะ อ่ะ มาครับพี่น้อง กินต่อบาดนี้ หอยเดื่อ เอานี่เข้าท่า มีข้าวนำ โอ้ย ป่นปลาดุกครับพี่น้องเอ้ย นี่ฮะ นี่ป่นปลาดุกปุ่น โอ้ย แซ่บ กินป่นปลาดุก กินป่นปลาดุกเบิ่งก่อน จ้ำป่นปลาดุกเบิ่งก่อนนะ ลองเบิ่ง โอ้ บักพริกสดพริกหน่วยเฮามีบ่น้อนี่ แซ่บคือเก่า ผักสะเดาเฒ่าก็แซ่บอยู่ตั๊วนี่ <laughs> เก็บบ่ทัน <laughs> แก่ก่อน แต่ก็พอดีมันๆ นะครับพี่น้อง บ่ถือว่าแก่หลาย เด็กเล็กเด็กน้อยบอกว่าผักสะเดามันขม ขมหน่อยนึง สุกคักโพดบ่ นี่ นี่ แน่ เอาออกทั้งขี้พร้อม ส่วนนี้มันสิเป็นขี้มันเนี่ย เฮาเอาออก เพราะว่ามันแงะ มันนิดนึงมันสิกินบ่สะดวก ขออนุญาตเอาออก มา ที่จริงมันก็ขมคักเนี่ย ผู้ใดเคยกินบ่นี่ คันทางพี่น้องทาง กทม. อาจสิบ่เคยกินดอก หอยนี่มันอยู่นำโพนตั๊วพี่น้อง มันกินเป็นอาหารป่า กินแล้วเป็นสมุนไพรดี มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก ของคักอยู่กับผู้กินครับพี่น้อง วาดศิลป์ผู้กินเก่ง ผู้มักกิน มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาทั้งไส้ แต่เราต้องเอาขี้มันออก เพราะว่ามันแหงะนะครับ <laughs> มันแหงะครับพี่น้อง ผู้ลางคนก็เอาไปย่างนะครับพี่น้อง ย่างก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง ลวกพอประมาณ จั่งซี้เอาสามารถไปหมักย่างได้ หอยเดื่อ ขมเป็นยา หวานเป็นลม ขมเป็นยา ผักไทย เป็นสมุนไพรครับ มันกินฮากไม้ หอยอัน โอ้ย กินปลวก กินฮากไม้ อิหยังประมาณนี้ล่ะ ผมจะนำผักกะเดาลงนำ ผู้ลางคนว่า อยู่กรุงเทพฯบ่มีดอกหอยเดื่อ ครับ บ่ค่อยมีอีหลี ผมก็บ่ค่อยเห็น พอดี ไปตลาดมุกดาหารมีเพียบ หอยเดื่อ ตลาดมุกดาหาร ตลาดของป่า ตลาดพรเพชรครับพี่น้อง หนาว หนาว <laughs> หนีหนาว หนีหนาวกลับมากรุงเทพฯ <laughs> อื้อหือ อื้อหือ จิ้มออก จริงๆ อยากกินขี้มันอยู่เด้ เนี่ย บ้า ผู้เฒ่าก็มักของขมซะแหละ เด็กน้อยกินบ่ได้ เด็กน้อย ผักกะเดาบ่ขมเลย เดามัน บ่แม่นแกล้งกินเอาเด้อพี่น้อง มันพอดีนะ มันบ่ขมปี๊ดแบบ อื้อหือ ขมหลายก็กินบ่ได้ อันนี้พอดี สดครับป่น จ้ำยาก ซดเอาครับพี่น้อง ป่น โอ้ ป่นมันมีตัวนี้แหละครับ มันยังสิแหย่อยู่บ่บุ แหย่อีหลี ยังแหย่คือเก่า กินหัวอย่างเดียวเด้อพี่น้อง อันนี้มันแหยะ ตัวนี้คือสิแม่นไข่ตัวนี้ เบิ่ง ลองกินเบิ่ง ไข่อีกตัว โอ้ นะครับ มะเขือนี่กับป่นปลา เข้ากันคักอีหลีพี่น้อง อย่าลืมเด้อ เลาะกินเลาะเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> กินข้าวบ่แซ่บ เปิดช่องยูทูบ พิมพ์คำว่า เลาะกินเลาะเที่ยว เจอแน่นอนครับ ขอบคุณผู้เพิ่นกดไลค์ คักๆ ครับ คุยเอาป่น ยับยั้งเบาหวานครับพี่น้อง <laughs> กินของขม โอ้ ว่ามันยำหนวดปลาหมึก <laughs> คักหลาย รักพี่เสียดายน้องบัดนี้ หอยก็แซ่บ ป่นก็แซ่บบัด ป่นปลาดุก ปลาดุกนานี่สุดยอดเลยนะ มากินนำแหน่เด้อ ยังบ่อิ่มดอก <laughs> ลองน้ำก่อน มื้อเช้าให้กินเยอะๆ <coughs> ไป โอ้ย ขมคัก ขมได้อกได้ใจคัก <coughs> โอ้ ต้องกินแฮงมัน สองเมนูมาพร้อมกันครับ อื้อหือ คักอยู่ซั่นแหล้วพี่น้อง <laughs> ไผกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ อย่าลืมเด้อ คันนอนบ่หลับ ให้ไปฟังเพลง ห้องวาดศิลป์สตูดิโอ ช่องวาดศิลป์สตูดิโอ ยูทูบนะครับ บัดนี้สิได้โจ๊ะป่นก่อนได้บัดนี้ กินหอยต่อ กินหลายครับ เบิดเกือบ 20 ลูก นี่พี่น้อง คนเฮาก็บ่มีหยังมากมายดอก กินได้ก็แค่อิ่ม อิ่มแล้วก็พอ หิวแล้วก็กินอีก <laughs> เป็นเรื่องธรรมชาติ ฝากพี่ฝากน้องไว้แหน่เด้อครับผม เลาะกินเลาะเที่ยว กดไลค์ มักให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์ ว่าซั่น เบ้ย สโลแกนอันผู้คนดังเพิ่นเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาค่อยมาว่ากันใหม่ ได้แนวกินแนวอยู่แนวแซ่บก็จั่งสิเอามากินให้พี่น้องเบิ่ง ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ช่องเลาะกินเลาะเที่ยวครับ มื้อนี้โชคดี มีเงินใช้หลายๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ ร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ